สวัสดีครับ นายแพทย์วาสนพ วชิรมนจากสาขาวิชาโรคผิวหนังคณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดี มหาวิทยาลัยมหิดลครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณทาง Technical Biomed และ Cynosure นะครับ ที่มอบรางวัลอันทรงเกียรตินี้ให้กับผมนะครับ ถือว่าเป็นรางวัลที่มีคุณค่าอย่างมาก แล้วก็ขอแสดงความยินดีกับคุณหมออีกหลาย ๆ ท่านที่ได้รับรางวัลเช่นเดียวกันนะครับสำคัญเลยนะครับในส่วนของรางวัลเนี่ยมันจะทรงคุณค่าไม่ใช่ที่ตัวโล่หรือว่าตัวถ้วยรางวัลแต่อย่างใด แต่มันคือคุณค่าที่เราทำมันมาเพื่อที่เราจะได้รางวัลนะครับ มันคือคุณค่าที่เรายึดถือและปฏิบัติกับคนไข้ของเรา ที่สำคัญที่สุดเลยเนี่ยที่มักจะบอกกับทุกๆคนเลย ไม่ว่าจะเป็นรุ่นน้องหรือลูกศิษย์ทั้งหลายจะบอกเสมอว่าการได้รับรางวัลเนี่ยจริง ๆ ไม่ใช่เรื่องยาก แต่ที่ยากกว่าคือการที่คุณคงไว้ซึ่งได้รับรางวัลนั้นนะครับ นั่นคือการที่คุณได้รับรางวัลแล้ว คุณจะต้องคงความมาตรฐานและการรักษาของคุณอย่างต่อเนื่องนะครับ ผลการรักษาโรคสีผิวต่างๆ ด้วย PicoSure นะครับ ถือว่าประสบความสำเร็จพอสมควร ผมเชื่อว่าทุกท่านเนี่ยรู้อยู่แล้วนะครับว่าเครื่องนี้ถูกออกแบบมาสำหรับการรักษารอยสัก ซึ่งเรารู้ว่าได้ผลดีมากๆ ในกลุ่มเทคโนโลยี Picosecond laser อย่างไรก็ตามเราพบว่ามันสามารถเอามา expand indication ต่างๆ ได้อีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นการรักษาฝ้า การรักษากระ การรักษารอยดำ หรือแม้กระทั่งหลุมสิว เราก็พบว่าผลมันค่อนข้างดีเลยทีเดียว ทีนี้เนี่ยต้องบอกก่อนเลยว่าการรักษาแต่ละอย่างเพื่อให้ประสบความสำเร็จเนี่ยมันไม่ได้แค่เครื่องอย่างเดียว เครื่องนี่เป็นปัจจัยหลักแน่ๆ แต่ต้องอย่าลืมว่ามีอีก สอง องค์ประกอบที่สำคัญ นั่นก็คือตัวหมอผู้ทำการรักษาให้คนไข้ ต้องมีความรู้และความชำนาญด้วยนะครับ แล้วก็เลือกเครื่องให้เหมาะกับสภาพปัญหา เลือกการตั้งค่าให้เหมาะกับสภาพปัญหาของคนไข้ อีกส่วนหนึ่งที่สำคัญไม่แพ้กันก็คือความร่วมมือของคนไข้นั่นเอง คนไข้เองก็จะต้องร่วมมือในการรักษามาตรวจติดตามที่แพทย์นัด แล้วก็ปฏิบัติตัวตามที่แพทย์แนะนำนะครับ ถ้าได้ทั้ง สาม อย่างแล้วไม่ว่าจะเป็นเรื่องเครื่องหรือเทคโนโลยี ตัวองค์ประกอบของด้านคนไข้ แล้วก็องค์ประกอบด้านผู้ทำการรักษา ถ้าทุกอย่างมีความพร้อมผลการรักษาก็จะประสบความสำเร็จที่สุดครับ